สวัสดีค่ะ วันนี้ เอวา Inspire นะคะ ก็จะสรุปหนังสือเรื่องพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวค่ะ เป็นหนังสือของคุณโกโดโทกิโอะนะคะ ซึ่งเขาก็ถ่ายทอดออกมาทำให้เราอาจจะมองเห็นภาพว่าการที่อยู่คนเดียว กล้าทำอะไรคนเดียวเนี่ย มันสร้างพลังให้กับตัวเรายังไงนะคะ ลองไปฟังกันค่ะ ในชีวิตของคนเราใครบ้างที่สามารถที่จะอยู่กับใครได้ตลอดเวลา หรือว่ามีใครที่จะอยู่กับเราได้ตลอดเวลามีไหมคะ ดังนั้นถ้าเราอยู่กับตัวเราเองตามลำพังไม่ได้หรือได้ไม่ดีพอ มันน่าจะทำให้ชีวิตของเราประสบปัญหาพอสมควร อาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าไม่มีใครเสียอีก ในหนังสือเล่มนี้ คุณโกโดเนี่ยได้ชี้ให้เห็นว่าเพราะอะไรการกลัวที่จะต้องทำอะไรคนเดียว ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตของคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำอะไรคนเดียวได้แบบสบายๆ อยู่กับคนอื่นก็ได้ อยู่กับตัวเองก็แฮปปี้ และเบื่อเต็มทีที่จะต้องโดนถามว่าทำไมมานั่งคนเดียว หรือทำไมกินข้าวคนเดียว คุณจะเห็นความสำคัญของนิสัยรักสันโดษของคุณอย่างแจ่มชัดมากขึ้น คุณจะรักเวลาของคุณมากขึ้น และค้นพบพลังของมันมากกว่าเดิม แล้วถ้าคุณไม่ชอบทำอะไรคนเดียว ชอบให้ใครอยู่ด้วยตลอดเวลา มันจะเริ่มบั่นทอนความสุขและความเชื่อมั่นในตัวของคุณค่ะ คุณจะได้เปิดมุมมองใหม่ๆ ต่อชีวิตว่าทำไมคุณกลัวการทำอะไรคนเดียวให้น้อยลง ควรทำอะไร ควรเลิกปลูกฝังโรคกลัวความกลัวนี้ให้กับทุกคนที่คุณรัก คุณอาจจะได้ลองใช้พลังแห่งความสุขสงบของการได้อยู่ตามลำพัง ในบางเวลาเติมเต็มชีวิตและปลดล็อกความสามารถอีกมากมายที่ยังไม่ได้ถูกสำรวจของคุณ และสัมผัสถึงความสุขและอิสรภาพอีกระดับหนึ่ง เด็กๆที่เข้มแข็งและเข้าใจอะไรง่ายๆ หรือผู้ใหญ่ที่มั่นใจในการดำเนินชีวิต คู่รักหรือคู่ชีวิตที่มั่นคงในความสัมพันธ์ คนเหล่านี้ล้วนมีทักษะสำคัญของการทำอะไรด้วยตัวเอง เขาเหล่านี้รู้จักวิธีการอยู่กับคนอื่น ขณะเดียวกันก็ให้คุณค่าสูงกับการใช้เวลากับตัวเอง อันที่จริงแล้ว พวกเขารู้จักวิธีอยู่กับคนอื่นอย่างดี ก็เพราะว่าเขารู้จักที่จะอยู่กับตัวเองอย่างดีนั่นเอง ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนยังทำให้เห็นว่าการอยู่คนเดียวยังเชื่อมโยงกับทักษะอีกหลายๆอย่างที่สำคัญมากต่อความสำเร็จทั้งในชีวิตการเรียน การทำงานหรือว่าเส้นทางอาชีพ ไม่มีนักเรียนเกียรตินิยม นักกีฬาชั้นเยี่ยม นักธุรกิจชั้นยอด นักค้นคว้าของโลก หรือว่าศิลปินแห่งยุคคนไหน ที่ไม่รู้จักคุณค่ามหาศาลของการมีเวลาอยู่คนเดียว ได้ทำอะไรคนเดียว ได้คิดตามลำพัง การรู้จักทั้งภาคความสัมพันธ์และภาคของชีวิตโดยลำพังเป็นอย่างดี ยังหมายถึงคุณพบสมดุลที่ดีระหว่างความต้องการของตัวเองกับความต้องการของคนอื่นๆ และนั่นมันจะช่วยปลดล็อกเรื่องความหงุดหงิด ขุ่นเคือง หรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดในชีวิตไปได้มาก ถ้าคุณกำลังอยากเพิ่มพลังความสุขอันเที่ยงแท้ อยากเริ่มปรับมุมมองในแบบที่จะทำให้คุณดูแลตัวเองได้เก่งขึ้น มีเสน่ห์แห่งวุฒิภาวะมากขึ้น เราต้องเรียนรู้การทำอะไรตามลำพัง ปัจจุบัน โซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้ง LINE Facebook Instagram รวมทั้งสมาร์ทโฟนต่างๆ ที่เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราใช้โปรแกรมต่างๆ ทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนตลอดเวลา จนขณะนี้กลายเป็นยุคของการเชื่อมต่อถึงกันได้ตลอดเวลาไปแล้ว ทำให้โซเชียลมีเดียกลายเป็นเครื่องมือเติมเต็มความต้องการที่มนุษย์ยอมรับอย่างเต็มใจ คนญี่ปุ่นเองก็เช่นกัน ที่ให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยง หรือผูกพันกับคน และมองว่าการอยู่คนเดียวเป็นเรื่องไม่ดี แต่คนที่มีความเห็นค้านหรือปฏิเสธคำพูดที่ว่ามนุษย์ใช้ชีวิตเพียงลำพังไม่ได้ ก็คงมีไม่มาก การทำอะไรคนเดียวไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เราเชื่อไปเองว่ามันเลวร้าย Lunch Mad Syndrome หรืออาการเครียดรุนแรงเมื่อไม่มีเพื่อนกินข้าวกลางวัน จนถึงขั้นไปทำงานหรือไปโรงเรียนไม่ได้ ก็เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าคนเรากำลังกลัวอย่างหนัก ถ้ามีใครเห็นว่าเราอยู่คนเดียว เขาจะมองว่าคนนี้ไม่มีเพื่อนน่าสมเพชจัง การมีความเชื่อเช่นนี้จะทำให้เราฝืนคบกับคนที่เข้ากับเราไม่ได้ หรือเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่เข้ากับเราไม่ได้ เพียงเพราะไม่อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากถูกมอง ถูกตราหน้าว่าน่าสมเพช การทำตรงนี้จะทำให้เราไม่อาจเปิดเผยความเป็นตัวเองของเราและต้องใช้ชีวิตอย่างทนฝืน เพื่อให้กลมกลืนไปกับคนรอบข้าง จนนำไปสู่ปัญหาทางจิตของคนจำนวนไม่น้อย ซึ่งเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและหาทางออกไม่ได้ พลังของการกล้าทำอะไรคนเดียว คือความสามารถและทักษะที่ฝึกได้ พลังของการทำอะไรคนเดียวก็คือการใช้ชีวิตท่ามกลางความสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม โดยที่ยังตั้งมั่นในความคิดของตัวเอง และรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้ การจะเกิดความรู้สึกที่ดีแบบนี้ได้ เราต้องอาศัยการพูดคุยกับตัวเอง หรือที่เรียกว่าการสะท้อนตัวตน จนเป็นนิสัย การสะท้อนตัวตนก็คือกระบวนการเรียนรู้ขั้นสูงที่ต้องอาศัยการรับรู้และการยอมรับค่านิยมของตัวเอง ใช้มันเป็นพื้นฐานในการย้อนมองประสบการณ์ของตัวเอง แล้ววิเคราะห์เพื่อปรับวิถีความคิดหรือพฤติกรรมของตัวเอง ให้ถูกต้องและพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นไป จิตแพทย์และนักจิตวิทยา แอนโทนี สตอล ได้กล่าวไว้ว่าความสามารถที่จะอยู่ได้ตามลำพัง จะนำไปสู่การค้นพบตัวเองและรู้จักตัวเอง ทำให้เรารู้จักความต้องการ ความรู้สึกและตัวตนที่แท้จริง ซึ่งอยู่ลึกลงไปข้างใน การได้ใช้เวลาโดยลำพังช่วยให้เราเข้าใจจิตใจที่แท้จริงของตัวเอง และสิ่งนี้จะแสดงออกมาในวิธีการใช้ชีวิตของเราด้วย การทำแบบนี้ถือเป็นการฝึกจิตของตัวเอง การเรียนรู้ตัวเองเชิงลึก หรือ Self Deep Learning ที่จะช่วยให้เราพัฒนาจิตใจของเราได้ด้วยตัวของเราเอง พลังของการกล้าทำอะไรคนเดียว คือการที่เราเข้มแข็งในความสันโดษ การหันหน้าเข้าหาตัวเองและใช้เวลากับตัวเอง จะช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้ตรงตามความรู้สึกที่แท้จริงของเรา ถ้าเรายอมรับเข้าใจตัวเอง ความรู้สึกคับแค้นที่ว่าไม่มีใครเข้าใจ หรือไม่มีใครเห็นคุณค่าก็จะไม่เกิดขึ้น ความกังวลใจก็จะหายไป ความคิดที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบตัวก็จะเปลี่ยนไป ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น การใช้เวลากับตัวเอง คือสิ่งจำเป็นที่จะทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น การกล้าทำอะไรคนเดียวไม่ใช่การพยายามหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือการใช้ชีวิตอย่างอ้างว้าง โดยไม่มีใครใส่ใจ แต่หมายถึงความสันโดษที่จะเดินบนเส้นทางที่ตัวเองเชื่อมั่นด้วยลำแข้งของตัวเอง บทที่ 1 การสะท้อนตัวตน คนที่กลัวการอยู่คนเดียวมักไม่รู้จักตัวเองดีพอ เพราะการอยู่หรือติดต่อพูดคุยกับใครสักคนตลอดเวลา ทำให้ไม่มีเวลาสะท้อนตัวตนของตัวเอง คนที่พูดว่าไม่มีความหวังในอนาคตก็เช่นกัน เพราะไม่รู้ว่าตัวเองถนัดหรือไม่ถนัดอะไร จึงไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี และถูกความกังวลหรือความสิ้นหวังเข้ามาครอบงำ ยิ่งรู้จักตัวเองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมองเห็นเส้นทางในการใช้ชีวิตได้ชัดเจน หากเราใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเรา ตัวเราจะได้รับการขัดเกลามากขึ้น ทำให้เรามีความมั่นใจและเชื่อมั่นที่จะเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น เมื่อเรามีความเชื่อมั่นต่อให้คนอื่นมีทัศนคติหรือมีปฏิกิริยากับเราในแง่ลบ เราก็เลือกได้ว่าตัวเองจะยอมรับ เพราะมันคือตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือเลือกที่จะฟังและปล่อยมันไป ต่อให้เราหันมามองตัวเองว่า เขาอาจจะพูดถูก เราจะยอมรับและพิจารณาตัวเองว่า ก็ไม่เป็นไรนี่ หรือว่าคราวหน้าเราก็ทำให้มันดีกว่านี้ เราไม่ปฏิเสธหรือเกลียดตัวเอง แต่ยอมรับในความรู้สึกที่แท้จริงของเรา ต่อให้เราคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ เราก็ยอมรับได้ในแบบที่เป็น ก็ไม่เป็นไร เป็นมนุษย์ที่อ่อนแอแบบนี้ต่อไป เพราะถึงจะอ่อนแอแต่เราก็อยู่ได้มาถึงวันนี้ ต่อให้วันนี้เราไม่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เราก็ยังมีชีวิตอยู่ กล้าที่จะเปิดเผยตัวเอง เรายอมรับว่าตัวเองเป็นคนเช่นนี้ แสดงตัวตนออกไปเรื่อยๆ ต่อให้เป็นคนอ่อนแอ เราก็ไม่รู้สึกกังวลกับมันอีกต่อไป ในทางกลับกัน หากเราเอาแต่กังวลถึงข้อเสีย เราจะรู้สึกเสียใจกับอดีตที่ผ่านมา สิ่งสำคัญก็คืออนาคตนั้น นับจากนี้ไป เราต้องเริ่มจากตัวเราเองในเวลานี้ที่จะคิดให้ได้ว่าควรทำอะไร จะเปลี่ยนแปลงอะไร หากเอาแต่ปฏิเสธตัวเอง เราจะไม่สามารถก้าวข้ามไปข้างหน้าได้ การสนุกกับการอยู่คนเดียวหรือการเป็นตัวของตัวเอง และใช้ชีวิตให้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ การพยายามที่จะอยู่กับตัวเองตามลำพัง เป็นการหลอกตัวเอง และทำให้เราเชื่อมั่นในความโดดเด่น เฉพาะตัวว่าเราเป็นคนแบบนี้ ตัวตนของฉันเป็นคนแบบนี้ ได้ยากกว่าคนที่คิดว่าความโดดเดี่ยว คือความเหงา มักจะวิตกกังวลง่าย อารมณ์ไม่มั่นคง สิ่งนี้เกิดจากการที่เราไม่มีอัตลักษณ์ สภาพจิตใจมีความไม่สุขปลั่ง แต่ถ้าเรามีอัตลักษณ์ที่ชัดเจน อารมณ์จะมั่นคง เราจะไม่รู้สึกว่าการอยู่กับตัวเองคือความเหงา กลับคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดด้วยซ้ำ ยิ่งเราพยายามเก็บกดตัวเองและทำตัวกลมกลืนกับคนอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงการอยู่กับตัวเองเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวได้ง่าย แม้จะมีคนอยู่รอบข้างก็ตาม เลิกอยู่กับใครสักคนตลอดเวลา คนที่เลิกไม่ได้ ไม่มีเวลาสะท้อนตัวเอง คนที่เลิกได้ก็จะสะท้อนตัวเอง มีอำนาจควบคุมชีวิตตัวเอง การสะท้อนตัวเองก็คือ การยอมรับสิ่งต่างๆ ด้วยความรู้สึกในแง่บวก ในแง่ดี ทำให้เรามองดูการเคลื่อนไหวของจิตใจของเราจากจุดที่ห่างไกลออกไป เหมือนเป็นการสร้างตัวเองขึ้นมาอีกคนหนึ่ง หากทำเช่นนี้ได้ เรียกว่าการสะท้อนตัวตน และการสะท้อนตัวตนบ่อยๆ จะทำให้เราได้ยินเสียงของตัวเองที่ซ่อนลึกอยู่ข้างในได้อย่างรวดเร็ว การสะท้อนตัวเองบ่อยๆ จะช่วยให้เราจินตนาการล่วงหน้าได้ว่าจะเกิดปฏิกิริยาโต้ตอบแบบไหน ต่อสิ่งที่เรากำลังทำ และเราจะต้องรับมืออย่างไร ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจและไม่ลนลาน ถึงแม้จะต้องเจอกับสิ่งกระตุ้น จะเป็นการเปลี่ยนแปลง หรืองานที่ยุ่งขึ้นทุกวัน เราก็เข้าใจสถานการณ์ของตัวเอง และรู้ว่าควรจะทำอย่างไร ที่จะทำให้เรารู้สึกว่ากำลังใช้ชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง สัมผัสได้ถึงความสุข การรู้หน้าที่ บทบาท และงานที่ต้องทำให้สำเร็จ หรือทิศทางในการทำสิ่งต่างๆ ทำให้เราสัมผัสได้ว่าตัวเราคือผู้มีอำนาจควบคุมและชี้นำชีวิตของตัวเอง การปรับเปลี่ยนวิธียอมรับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น การจะสะท้อนตัวเอง สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ การคำนึงถึง วงจรเหตุการณ์ ความรู้สึก ความคิด พฤติกรรม และผลลัพธ์ สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง เราจะรู้สึกหงุดหงิด เราต้องไม่แสดงพฤติกรรมใดๆออกมาทันที แต่ให้ยอมรับในความรู้สึกนั้น แล้วลองรับแรงกระแทกด้วยเบาะที่เรียกว่าความคิด จากนั้นให้จินตนาการว่าพฤติกรรมแบบไหนจะก่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างไร ควรทำเช่นไร จึงจะดีที่สุด แล้วค่อยแสดงพฤติกรรมออกไป นี่คือการใช้เหตุผลนั่นเอง สำหรับคนที่รู้จักโดดเดี่ยว มักแสดงพฤติกรรมต่างๆได้อย่างสุขุม เพราะเขาสร้างกระบวนการคิดภายในที่คนอื่นมองไม่เห็นขึ้นมา โดยที่ตัวเขาก็ไม่รู้ตัว และสิ่งที่จะช่วยให้เราทำเช่นนั้นได้ก็คือ เวลาของการได้สะท้อนตัวตนโดยลำพัง ปรับเปลี่ยนนิสัยในการคิดให้ตรง คนที่กลัวความโดดเดี่ยว คนที่เหนื่อยที่จะสานสัมพันธ์กับผู้อื่น คนที่รู้สึกเครียดหรือคิดว่าชีวิตช่างน่าเหนื่อยหน่าย หรือคนที่มองเรื่องซึ่งคนปกติไม่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ หรือเป็นปัญหา เรื่องที่คนปกติคิดว่า ยากระดับหนึ่ง ก็มองว่ายากระดับ10 เมื่อเจอปัญหาเล็กน้อยก็มองว่าเป็นปัญหาใหญ่ โวยวาย ส่วนใหญ่แล้วเราจะพบกับคำว่าแย่แล้วจริงๆ แล้วแทบไม่มีอะไรแย่ แท้จริงแล้วก็เป็นเรื่องเล็กน้อย การที่มองเรื่องเล็กน้อยให้เป็นเรื่องใหญ่ ที่สำคัญก็คือ เราย้อนมองประสบการณ์ของตัวเราเป็นประจำ และพยายามค้นหาสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล การที่จะหลุดจากความคิดเหล่านี้ได้ เราต้องรู้ตัวเอง ว่าตัวเราเองยึดถือในสิ่งใด และคิดคำนึงว่าสิ่งเหล่านั้นสำคัญมากพอที่จะสละความสุขของเราหรือไม่ วิ่งหนีความเจ็บปวด คนที่เลิกไม่ได้ หลอกตัวเอง เป็นคนที่กลวงเปล่า ส่วนคนที่เลือกได้ พ้นความเจ็บปวดและกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ การที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเองตรงๆ วิธีหนึ่งที่จะสะท้อนตัวตนได้ดีก็คือ การตรวจสอบตัวเอง หมายถึงการตรวจสอบ การเคลื่อนไหวหรือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวเรา เวลาที่เรารู้สึกเจ็บปวด เพราะอกหัก เจ็บปวดเพราะตกงาน เราต้องเผชิญหน้ายอมรับตรงๆว่าอ๋อ เรากำลังเจ็บปวดนะ หรืออ๋อ เรารู้สึกทรมาน โดยไม่หลอกตัวเอง หรือปฏิเสธความรู้สึกนั้น ซึ่งการทำแบบนี้ต้องมีความกล้าหาญ เพราะคนที่ไม่กล้าก็จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเอง มีเคล็ดลับที่จะช่วยควบคุมอารมณ์ขณะที่คุณตรวจสอบตัวเองก็คือ การไม่ปฏิเสธตัวเอง เราจะต้องยอมรับในอารมณ์ที่เกิดขึ้นว่า คือความรู้สึกของเราโดยไม่ปฏิเสธ ถ้าพยายามปฏิเสธตัวเองจะยิ่งเป็นการกดดันตัวเองมากขึ้น การยอมรับเสียงของตัวเองที่พรั่งพรูออกมาโดยธรรมชาติจะทำให้เราหลุดจากความคิดว่าต้องทำแบบนี้แบบนั้น การคุ้นชินถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง พยายามซื่อสัตย์กับเสียงของตัวเองเท่าไหร่ เราก็จะวางสิ่งที่เคยยึดถือลง และรู้ถึงจิตใจที่แท้จริงของเราได้มากขึ้น เลิกจัดตารางงานที่แน่นเกินไป การอยู่คนเดียวหรือความโดดเดี่ยวมีพลังในการฟื้นฟูตัวเองในแต่ละวัน ได้พบเจอผู้คนและเหตุการณ์มากมาย ทำให้ได้สะสมประสบการณ์ต่างๆ เพิ่มขึ้นทุกวัน ทั้งยังดูดซับความรู้สึกและความรู้ใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆ เช่น กังวล โกรธ ดีใจ เสียใจ บางครั้งสถานการณ์ซึ่งตรงกันข้ามกับค่านิยมหรือแนวคิดของตัวเราเอง และต้องฝืนรับผลลัพธ์ต่างๆที่ไม่ได้ดั่งใจ การจัดตารางเวลาที่แน่นเกินไป จะทำให้เรารู้สึกอึดอัด เครียด ดังนั้นเราควรที่จัดเวลาในการทำงานให้เหมาะสม และมีเวลาให้กับตัวเองได้พิจารณาและทบทวนตัวเองในทุกๆวัน ความคิดที่ว่าฉันอยากอยู่คนเดียว บ่งบอกถึงสภาพจิตใจที่เป็นปกติ เพราะการอยู่คนเดียวหรือความโดดเดี่ยว มีพลังในการฟื้นฟูตัวเอง เวลาที่เหตุการณ์หรือสถานการณ์ซึ่งเราพบ มันเกิดการสวนทางกับค่านิยมของตัวเรา เราก็จำเป็นต้องมีกระบวนการในการรวบรวมจิตใจเข้าด้วยกัน เพื่อหาเหตุผลให้ตัวเองยอมรับในสิ่งนั้น เช่นการคิดว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี ถือเป็นความคิดของคนรุ่นเก่า ที่มองว่าแม้นบางอย่างจะไม่ตรงตามความต้องการ แต่ก็ยังมีความหมายกับเราในแบบนี้ กระบวนการเช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นหากเราไม่ได้อยู่คนเดียวและหันหน้ามาเผชิญกับความรู้สึกภายในของตัวเราเอง เวลาเผชิญหน้ากับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ คนที่มีเพื่อนเยอะแต่กลับมีภาพลักษณ์ไม่ชัดเจน ไม่น่าจดจำ เป็นเพราะเขาไม่รับเอาสิ่งปลุกเร้าจากผู้คนเข้ามาพัฒนาตัวเอง เพราะไม่มีกระบวนการมองย้อนประสบการณ์ของตัวเอง และยอมรับมันจึงเกิดเป็นความเครียด ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวเมื่อไหร่ จงให้ความสำคัญกับมันเป็นอันดับแรก หาเวลาพักหรือกำหนดวันที่ไม่มีนัดหมายอะไร หรือจะแวะพักผ่อนตามสวนสาธารณะ ร้านกาแฟ ก็ทำเช่นนั้นได้ มันจะช่วยให้คุณมีเวลาอยู่กับตัวเองตามลำพังมากขึ้น ความโดดเดี่ยวคือปรากฏการณ์ของจิตที่สุกปลั่ง คนที่ไม่ชอบการใช้เวลาคนเดียวเป็นเพราะกระบวนการการรวบรวมจิตให้เป็นหนึ่งของเขายังไม่ดีพอ ทำให้จิตยังสั่นคลอน คนพวกนี้มักจะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสันโดษ ก็คือพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มของผู้คน เพื่อยืนยันการมีตัวตนของตัวเอง การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อยืนยันว่าตัวเองมีความสัมพันธ์กับผู้อื่น คือจิตใจที่ยังไม่สุกปลั่งจริงๆ แล้วคนที่มีสภาพจิตใจที่สุกปลั่งจะชอบอยู่โดดเดี่ยว เพราะสนุกกับความโดดเดี่ยว เวลาที่อยู่คนเดียวจึงไม่รู้สึกว่าโดดเดี่ยวเลย เลิกโยนความผิดให้กับคนอื่น คนที่เลิกไม่ได้ต้องพึ่งพาคนอื่นและรู้สึกไม่พอใจ หรือกังวลตลอดเวลา ส่วนคนที่เลิกได้ ก็ทำอะไรได้อย่างอิสระให้ความสำคัญกับเรื่องที่ควรทำ เมื่อไม่กลัวที่จะต้องทำอะไรคนเดียว เราก็ทำอะไรได้มากมาย เวลาที่เราอยู่กับคนอื่น อิสรภาพของเราก็จะถูกจำกัดให้แคบลง หรือเวลาที่เราอยากทำอะไรหรืออยากไปไหน แต่ทำไม่ได้ เพราะไม่มีใครไปด้วย นั่นทำให้ชีวิตของเราถูกจำกัดเช่นกัน อิสรภาพคือการรับผิดชอบตัวเอง การรับผิดชอบตัวเองก็คืออิสรภาพ หากคนที่ไม่รับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยตัวเอง ใครจะรับผิดชอบ แล้วใครคนนั้นจะมารับผิดชอบเราจริงหรือ ดังนั้นคนเราจึงไม่ควรมองข้ามความรับผิดชอบส่วนบุคคล เพราะคนส่วนใหญ่มักชอบผลักความรับผิดชอบออกนอกตัวเอง ลงมือทำโดยที่คิดว่าทุกอย่างคือความรับผิดชอบของตัวเอง หากคิดได้เช่นนี้ เราคิดได้ว่าเราต้องทำอะไร ควรทำอะไร ทั้งยังคาดคะเนอนาคตหรือรู้จักเตรียมพร้อมต่อความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น เช่นทักษะต่างๆของตัวเองในการที่จะทำงานให้เร็วขึ้น หรือจะคิดว่าอนาคตของเราจะทำอะไร เราต้องเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าอย่างไร เลิกสร้างภาพ คนที่เลิกไม่ได้ก็จะเจ็บปวดกับความแตกต่างระหว่างภาพความฝันกับภาพความเป็นจริง ส่วนคนที่เลิกได้ ภาพความฝันกับความจริงก็ใกล้เคียงกัน เราต้องไม่ปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเราเอง คนที่กลัวความโดดเดี่ยว คือคนที่มักคิดว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร อยากจะให้คนรอบข้างคิดว่าเราดี เราเด่น เราสุดยอดจนน่าอิจฉา เพราะกลัวว่าไม่ได้รับการยอมรับจนทำให้ไม่ลงมือทำอะไร ทำให้รู้สึกเกลียดตัวเอง การให้ความสำคัญกับคนอื่น ส่งผลให้เราแสดงพฤติกรรมออกไปแบบหลอกตัวเอง และจิตใจที่แท้จริงของตัวเราเอง ส่งผลให้สภาพจิตใจของเราอ่อนล้า การที่เราไม่โกหกปิดบังหรือสร้างภาพ จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างซื่อตรงกับตัวเราเอง โดยไม่ต้องโกหกปิดบังหรือสร้างภาพ ทำให้รู้สึกว่าทุกวันช่างเป็นวันที่น่าจดจำ สดใสจริงๆ หากเราใช้ชีวิตโดยไม่ปกปิดเนื้อแท้ของตัวเราเอง เราก็ไม่จำเป็นต้องโกหกหรือสร้างภาพอะไร ทำให้ชีวิตสนุกกับทุกสิ่งให้มากขึ้น ทุกคนต้องรู้ว่าตัวเองมีเป้าหมายในชีวิตว่าอะไร ต้องการอะไร เป้าหมายของเราคือการทำให้เรารู้ตัวเองว่าจะไปทางไหน ทำอะไร ผลลัพธ์ที่อยากได้คืออะไร มีชีวิตที่สนุกสนานกับทุกสิ่งให้มากขึ้น พอคิดแบบนี้ไม่มีพวกงี่เง่าที่ไหนมาคอยห้ามโน่นห้ามนี่ พวกหวังผลประโยชน์ก็ไม่เข้ามายุ่ง หากเราคิดว่าตัวเราโง่ เราก็จะไม่แคร์สายตาคนอื่น หากเราทำตัวเป็นคนโง่ เราก็จะทำสิ่งท้าทายได้อย่างไม่รู้สึกกลัว การเป็นคนโง่ยังทำให้เราได้รับความรู้มากขึ้นด้วย คนที่ไม่ว่าสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ก็ไม่รู้สึกเครียด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่หวั่นไหว ย่อมเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดและทำได้ดีทุกอย่าง พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว EP 1 ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เนื่องจากหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจ และจำนวนหลายบทค่ะ จึงขอแบ่งเป็น 3 EP นะคะ ฝากท่านผู้ฟังติดตามรับฟังใน EP ถัดไปค่ะ เอวาอินสปายขอบคุณและสวัสดีค่ะ